สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาหาเฮ็ดเวียกอยู่อั่นฮั้วอยู่สวนอีกคือเก่าจ้า เวียกอีหยังว่าติจ้าพี่น้อง อันพี่น้องเห็นนั่นต้นดาวเรืองของยายเอ๋บ่จ้า ต้นดาวเรืองยายเอ๋ตอนนี้บางต้นอันเพิ่นก็บ่มีดอกแล้วจ้านี่คือจั่งต้นนี่ ต้นนี้ดอกเขาเจ้าก็แห้งก็เหี่ยวตายถิ่มเบิดแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ยายเอ๋เลยสิมาถอนจ้าสิมาถอนต้นดาวเรืองออกต้นใดที่อันดอกเพิ่นแห้งเบิดแล้วแม่จ้าพี่น้องยายเอ๋สิถอนออกแล้วก็เอาไปถิ่มจ้า เทิงมันมีหญ้าพี่น้องนั่นจ้าหญ้าน้อยๆนั่น ยายเอ๋บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นหญ้าอีหยังนี่ นี่จ้า เนี่ยพี่น้องหญ้าอันนี้อยู่บ้านเฮาก็มีได้จ้ะอยู่นำอันสวนผักจังซี่แหม ยายเอ๋บ่รู้ว่าอันเพิ่นเอิ้นหญ้าอีหยังนี่ เนี่ยจังเสีย นำบ้านเฮาก็มีพี่น้อง นี่ล่ะยายเอ๋ก็เลยว่าสิมาอั่นถอนออกจ้ะมื้อนี้ จ้าพี่น้อง แล้วตอนนี้ยายเอ๋ก็ถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนอันซุมหญ้าแล้วก็ซุมต้นดาวเรืองที่ยายเอ๋ถอนออกแล้วเนาะจ้า ยายเอ๋ก็สิเอาไว้ถ้าไปถิ่มถังขยะจ้าพี่น้อง ขยะเขาเจ้าก็สิมาเก็บทุกวันพฤหัสจ้าพี่น้อง ก็ถอนออกแล้วก็สะอาดหูสะอาดตาแปนหูแปนตาดีจ้า จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายเอ๋ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า แดดฮ้อนฮ้อนจ้าพี่น้อง ถอนหญ้าแล้วก็สิเข้าบ้านก่อนจ้าบัดนี้ จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่ติดตามคลิปยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า